สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันเนี่ยนะคะ กับช่องต้นหอม Channel นั่นเอง ก็ห่างหายไปมานานแบบนาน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 มากๆเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะทำ vlog นะคะ ไปเที่ยวนะคะทริปกระบี่นะคะ ไปดูกันเลย อุ้ยอย่างอื่นที่ไปดูนะคะ ดูสภาพหน้าหนูก่อน แทนแทนแทน โอเค ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ทาครีมเสร็จแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 6:50 โอ้ my god เราก็นั่งหวีผมกันก่อน <laughs> โอเค ก็ไปดู ของ ยังมีของที่ต้องเตรียมอีกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรา โอ๊ย อยากพาหมีไปด้วยอ่ะ พาหมีไปกอดได้ไหม หมีตัวใหญ่ไปนะคะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่ไม่มากหรอก <laughs> เมื่อวานไปซื้อรองเท้ามาใหม่นะ จะมาอวดหน่อย แป๊บนึง มาแล้วค่ะ ก็คือ มาแล้ว อ๋อ ปิดได้ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังกินข้าวที่หน้าบ้านนะคะ เป็นข้าวมันไก่ทอด ทำไงดีอะทุกคนเหลือตั้งเยอะ อิ่มมาก เนี่ยเหลือตั้งเยอะนะ อันนี้คือเหลือตั้งเยอะนะคะ ตอนนี้คือกินไม่ไหวละ กินไม่หมดนะโอเค เดี๋ยวเราจะไปทิ้งกันนะคะ ไปทิ้งด้วยกัน <gasps> กินไม่หมดจริงๆ ลาก่อย ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ขึ้นรถนะคะ เย้ ถึงอ่าวนางแล้ว นางกระบี่ อันนี้ นี่ก็เหลือเวลาอีกประมาณ 45 นาทีนะคะ
อีก 51 โมง
ตอนนี้แบตเหลือ
เก็บเหลือไว้เดินทาง
ไปก่อน ไปก่อน บ๊ายบาย
Wondering where I ever went wrong. How could I be strong? I'm fighting for your love.
I've been running from it, tired of running from it, scared of feeling something. Now I'm stuck here trying to get up out of this hole. I try to be.
นี่เรานอนคนเดียวนะ เรานอนคนเดียวอุ้ย เดี๋ยวเราจะพาสำรวจที่ ขอบอกชื่อหน่อย ที่นี่กันนะคะก็จะเป็นที่บุรีธาดารีสอร์ทกระบี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมห้องนอนห้องนะคะ นี่ก็จะเป็นประตูนะ เป็น อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำแต่ว่ามีคนอยู่นะจ๊ะ เปิดมานี่ก็จะเป็นมี ไม้แขวนเสื้อนะคะ มีตู้เซฟ เพิ่มตะกร้าก็เห็นไหม นี่ตะกร้า แล้วก็ สามารถ กินกาแฟได้ อันนี้มี กาน้ำนะคะ แล้วก็มีเนี่ย แก้วอะไรไม่รู้แล้วก็ ไม่อยู่นะคะ ไม่รู้อะไร นี่คือแก้วนะคะ แก้วน้ำนี่ก็โอ้ยนี่ก็คงเป็นแก้วน้ำแหละ กาแฟเนาะ นี่ก็ ไม่มีอะไรนะคะ เป็นเก๊ะ นี่ก็จะเป็น ตู้เย็น อันเล็ก ฉันจะลง YouTube อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ห้องน้ำสวัสดี แล้วก็มีอ่างน้ำด้วย โอเค แล้วก็ ทีวี
ฉันจะนอนสักหน่อย
แล้วก็นี่คือห้องรวมไม่ใช่ ห้องเตียงใหญ่เตียงใหญ่ นี่ก็จะเป็นวิว ก็ นี่ก็จะเป็นห้องของเราเอง โอ๊ย เป็นเตียงเล็กๆแล้วก็ไฟนิดเดียวนะคะ เรานอนกับน้องแก้มนะคะ นอนแบบนี้เลย ก็จะไม่ค่อยโดนแอร์ก็เลยเปิดแล้วก็จะมีแอร์ ก็จะมีแอร์ไอ้น้ำให้นะคะ งั้น เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ ตอนเช้าเดี๋ยวไปเจอกันตอนอาบน้ำเสร็จแล้วก็บอก good night นั่นทุกคน โอเคนะคะทุกคนแล้วก็จะไปนอนแล้ว บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้ EP 2พรุ่งนี้บ๊ายบาย